สวัสดีครับเพื่อนๆ หมูที่มีอาการไอ มีหวัดแล้วก็ มีน้ำมูกให้เราเห็น ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจาก สภาพอากาศที่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกตัวฟาร์มเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการ ชัก รวมไปด้วย อย่างนั้นเราก็จะมองกันได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในน้ำอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อน เรื่องนี้ผมก็ได้ไปคุยกับคุณหมอแล้วก็วันนี้เขาก็ได้มา ดูเรื่องระบบคลอรีนภายในน้ำด้วย ให้กับฟาร์มเรา นะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปรับชมได้เลยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่กันฝั่งของเล้า สี่สิบแปด นะครับ ฝั่งเลยกระจกไปก็ สี่สิบเจ็ด นะครับเพื่อนๆ วันนี้คุณหมอได้เข้ามาช่วยเราดู เรื่องของคลอรีน คุณหมอก็ได้เข้ามา วัด อัตราส่วนของคลอรีนต่อน้ำหนึ่งส่วนเพื่อนๆ จริงๆแล้วตรง หัวเล้ามันจะต้อง ด้านหน้าเพื่อนๆทั้งหัวเล้า ตรงหัวเล้านี่ คอกแรกอะคอกที่หนึ่งอะเพื่อนๆ อัตราคลอรีนก็จะ ต่อน้ำหนึ่งส่วนนะครับ อย่างน้อยก็ต้อง สามต่อหนึ่งนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าปรากฏว่า เท่าที่คุณหมอเช็ค ปริมาณคลอรีนไม่มีเลยเพื่อนๆ มีระดับเป็นศูนย์ มันก็อาจจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้หมูเรา ถ่ายเหลวแล้วก็ มีอาการชักเกร็ง จากเชื้อที่อยู่ภายในน้ำ เพราะว่า คลอรีน ไม่ได้ เข้าไปฆ่าเชื้อใน น้ำบาดาล ไม่มีปริมาณคลอรีนเลย ในระบบน้ำนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยนำเสนอไปที่ มีหมูถ่ายเหลวคอกเนี้ยคอก ประมาณคอกที่สี่กับคอกที่ห้าเนี่ย นะครับ มีถ่ายเหลว ที่เห็นแล้วก็แจ้งไป อย่างในวิดีโอที่ผ่านมาที่ผมเคยนำเสนอไปอะเนาะ แล้วมันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นก็คือมีหมู ชักแล้วก็ ตายไปแล้วสองตัว จากอาการเดียวกันก็คือ จะมีไข้นิดๆแล้วก็ บวกรวมไปด้วยก็คือเขาจะ ทางกลุ่มเราเรียกว่า เป็นกระแตเวียนเพื่อนๆเหมือนคนเวียนหัวเพื่อนๆที่ทางกลุ่มเราเรียกกันเนาะ เรียกเอาไว้ใช้กับหมูเราอ่ะ คือ หมูเราจะยืนไม่ได้เพื่อนๆมันจะ เหมือนคนเวียนหัวเพื่อนๆก็เซไปหมุนไปเรื่อยๆ อันนั้นคืออาการกระแตเวียนที่ เราจะเจอจาก ช่วงที่ผ่านมา ก็เลย คุยกับคุณหมอ แล้วคุณหมอก็ สันนิษฐานว่า น่าจะเกิดจาก ระดับคลอรีน ไม่ไม่พอฆ่าเชื้อภายในระบบน้ำที่เราใช้ เขาก็เลยเข้ามาช่วยเช็คนะครับก็เริ่มกันตั้งแต่ ไปวัดที่หัวเล้าหนึ่งจุดแล้วก็มาวัดที่ ท้ายฟาร์มนี้อีกจุดหนึ่ง ก็จะเช็คหัวท้ายเนาะว่ามีปริมาณคลอรีนมากน้อยแค่ไหน ก็สรุปมาว่าทางต้นเล้านี่ไม่มีระดับคลอรีนเลย อันนี้คือก็อาจจะเป็นไปได้ที่จะทำให้หมูเรา เกิดอาการชักเกร็งได้ นะครับแล้วก็ถ่ายเหลวด้วย ผลจาก เชื้อที่อยู่ ในน้ำที่หมูเรากินเข้าไปเพื่อนๆน้ำ ในหัวนิปเปิลอ่ะ รวมทั้งน้ำใน ร่องส้วมนั้นด้วย นะครับก็ จะเป็นน้ำที่มาจากที่เดียวกัน นะครับ ก็เลยอาจจะ ทำให้หมูเรา เกิดอาการเกร็งชักได้ นะครับเสียหายไปแล้วสองตัวฝั่งสี่แปดนะครับเพื่อนๆสี่เจ็ด ก็ เพิ่งเอาไปเมื่อเช้าอีกตัวหนึ่งก็คือ สี่เจ็ดจากอาการเดียวกันก็อีกตัวหนึ่ง นะครับก็คือสรุปก็คือสี่แปดไปแล้วสองตัวชักเกร็ง แล้วก็ เป็นกระแตเวียนนะ ไม่ลุก ก็เท่าที่คุยกับคุณหมอก็บอกว่า แก้ไขไม่ได้เพราะว่าเชื้ออาจจะเข้าไปลามไปในสมองแล้ว ตัวนี้เพิ่งเจอเมื่อเช้านี่เอง มีอาการเดียวกันเลย ก็คือจะมีไข้อ่อนๆนะเพื่อนๆแล้วก็มีอาการ ที่ผมบอกว่าเป็นกระแตเวียน ตัวนี้ก็ยืนไม่ได้เพื่อนๆยืนแล้วก็จะเซไปเบียดซ้ายขวาไปเรื่อยเลยหมุนไปเรื่อยเลยอันนี้คืออาการที่ พบเจอนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะ เมื่อเช้าก็ ตรงนี้ก็เป็นอาการเดียวกันเลยตัวนี้เพิ่งเอาไปพร้อมกับสี่เจ็ดเมื่อเช้า นะครับ ดูเขานอนดิ้นจน เขาไม่ลุกอ่ะ นอนดิ้นจนถีบจน รองเท้าเขาก็เลือดออกอ่ะ น้ำก็ไม่กิน อาหารก็ไม่กินนะครับเพื่อนๆก็เสียหายไปสองตัว สี่เจ็ดหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆจากอาการเดียวกันเลย คุณหมอก็เลยเข้ามาช่วยดูเรื่องระดับคลอรีนไปช่วยวัดให้ รวมทั้งโทรสอบถามช่างที่คอยดูแลเรื่องระบบ ซ่อมบำรุงให้กับ กลุ่มเกษตรกรนะ ก็สรุปว่าต้องรอดูผล แล้วก็คุณหมอจะเข้ามาวัดคลอรีนใหม่อีกรอบนึง นะครับว่า มีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับส่วนหมูเราเท่าที่เห็นตอนนี้ ถ่ายที่เป็นน้ำไม่มีให้เห็นแต่ว่าถ่ายอาจจะแบบ ไม่ค่อยเป็นก้อนก็ยังพอเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ ที่เห็นชัดเจนก็คือ การชักนี่แหละ วันนี้คุณหมอก็เข้ามาแล้วก็ช่วยฉีดยาให้ไปแล้วหนึ่งเข็ม นะครับ เดี๋ยวจะต้องตามดูผลงานกันต่อไป รอน้ำที่อยู่ในแท้ง ใช้หมดไปด้วยรวมไปถึง ระดับคลอรีนที่ปั๊มเข้าไปในระบบน้ำด้วยนะครับแล้วจะเช็คอีกทีที่ทางต้น ต้นล้าวก็น่าจะอยู่ที่ตามมาตรฐานก็จะอยู่ที่ สามส่วนต่อหนึ่งส่วนน้ำสามคลอรีนหนึ่ง อันนี้คือมาตรฐานที่ต้องมี นะครับถึงจะสามารถฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ภายในน้ำได้ ส่วนวันนี้คุณหมอก็ให้เราผสมยาตัว ซองแดงๆอ่ะเพื่อนๆที่ผมเคยนำเสนอไปแก้ท้องเสีย ให้หมู นะครับผมก็เพิ่งได้ยินคุณหมอวันนี้บอกว่ายาตัวนี้สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ภายในน้ำได้ด้วย ผมก็เลยเพิ่งผสมไปด้วยเมื่อสักครู่นี้เสร็จแล้วล่ะใส่น้ำหยดไป ใส่ผสมลงไปในน้ำหยดนี้เลย นะครับ แล้วก็ปรับระดับการหยดให้สมดุลกับการกินของหมูเรา เดี๋ยวจะดูผลงานอีกทีนะครับเพื่อนๆจะดูผลอีกทีว่า ทั้งสองเรื่องทั้งเรื่องถ่ายเหลวด้วยทั้งเรื่อง การชักแล้วก็ เดี๋ยวคุณหมอจะเข้ามาวัดระดับคลอรีนด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เรื่องราวของ การตรวจวัดระดับคลอรีน ภายในน้ำที่ เราใช้ ในระบบฟาร์มเรานะครับเพื่อนๆก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมู ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงดู การดูแลเบื้องต้นหรือว่าการรักษาพยาบาล เบื้องต้นนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ภายในฟาร์ม ถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ฝากแนะนำบอกต่อนะครับ เพื่อนๆเราถึงข้อมูลที่ เพื่อนๆคิดว่าพอจะมีประโยชน์นะครับ ให้กับเพื่อนๆเราในส่วนรวมต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ